สวัสดีสวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินขนมจีนป้านีนะครับ อยู่นครศรีธรรมราชคือ นี่เลย ขนมจีนป้านี10 บาท
น้ำแกง
ขนมจีนป้านี10 บาท ครับผม มีน้ำแกงอะไรบ้างครับเนี่ย
มีน้ำแกงกะทิ
อันนั้นอะไรครับ
นั่งตรงนี้ดีกว่าไม่ต้องขัด ไม่ต้องขวางอยู่
เปียกครับ
ฮะ
เปียก
น้ำยาปลา
เปียก
ไม่เป็นไร
มีน้ำยาปลาไม่ใช่กะทิไม่น้อง
ครับเอาเลยครับ ตกน้ำเมื่อกี้ลื่นตกน้ำ
ได้เลย มีน้ำพริกบ้านกันไม่ต้องไหมนะ
ครับผม นี่ก็ได้ครับ
ขอมินนี่เหรอ
ครับ
ขอมินนี่เหรอ แต่อะไรสอนนะ
อันนี้ทอนไม่มา
อ๋อมาคนเดียวเหรอ
ครับ บินมาคนเดียวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวิมาครับ บินมา
อ๋อ ขอผ้า ที่ติดแล้ว
อืม ฝนไม่ตกนะครับวันนี้
วันนี้ไม่ตกเลยแต่ว่าคืนสองวัน
นี่แกงไตปลา
อ๋อครับเออหาอยู่
อันนั้นแกงขืดปลาขืดปลาสดโอ้โห
เห็นไหมครับเนี่ย
ปลาลงเลย สดแต่เล็ก
เป็ดบ้านน้องนี่
ไม่
ไม่ค่อยเป็ดเท่าไหร่
อยากกินแค่ปู
แกงไก่ปลาครับ
แกงไตปลา ตึ้งสดโอ้โหสดแต่เล็ก
ไว้มินนี่มันไข่มันพอเลย
อืม
ของตอนเนาะ
เป็นไงต่อจานกินน้ำจีนเลย ไม่บายเหรอ ตอนนี้นายเตรียมซ้อมไว้มั้ง
ส้มกะมี่เอาบ้านนะคะ
เอาครับ
เออ
ส้มมี่
เอาไม้ผีกันที่ได้ดักข้าว
ติดติดโขเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
อันนี้มาที่เลยได้ได้ที่นี่กินได้
ไม่ใช่ว่าผู้ดีเราได้ดัก
กินยาใจ
ข้าวต่างบ้านเดี๋ยวร่องเออ
ไม่ก็ไปต่างนี้ก็ได้แต่มันร่องก็ได้เป็นไปบ้านก้อย
เดี๋ยวร่องไข่ไม้แบบนี้
ร่องเนาะข้าวมาถึงที่
ไม่ใกล้ ไปไหนก็เลี้ยวอ่ะ
ก็แต่บ้าน
ฮะ ใส่นะ
ตกใจหมด
เอากินน้ำจีนไหนวะ
ไอ้เจ้าโค้งอ่ะ ไอ้โต้น
โอ้ รู้เลยว่าน้องไอ้นู้นคนนั้นล่อมันเคย ล่อมันเจ้า น้องบ่าว
ลูกบ้าลูกบ้า
เคยเอาหยดจิกมาให้น้องนี่
รถจิ๊กแกดูแลที่บ้านรถจิ๊กที่บ้านที่เด็ก
กินน้ำจีนไหม
จิ๊ก กุ
น้ำยาจีเดียวเลยวะ อีกกูต่อได้อ่ะ
จิ๊กกุ๊กเป็นกล้วยมากจะเป็นมากตรงนี้ถูกเลยแต่กล้วยดิบเอากล้วยมา
ครับ
แต่ว่ามาตั้ง มีเคยกินอยู่ ทำน้ำพริกคอยเก็บผักเก็บยอดเบี้ยในกลางบ้านผักกูด
เนี่ยปักข้างบ้านนี่มา
ซึ่งพอมันเค็ม เร่งเลยแล้วใส่ข้าวเล่มมา ทีนี้ แต่เล็กทำน้ำพริกเปรี้ยวอยู่เปรี้ยวอย่างเดียว พอทีหลังใส่น้ำตาลให้ทำเป็นลงเรือเพลงลงเรือใส่ไข่เค็มกันว่างไป
เร่ง
อืม
รับเร่ง
อืม
เอ้าน้องแก้ม กินขนมจีนจ้า
ปานี่ขาน้องแก้มอยากกินขนมจีนปานี่ขา
กินขนมจีนไหม
ไม่ปลาเด็กไว้ด้วย
หืม ไปไปหามินนี่ปะ ไปไหม เอาไปทำไมอ่ะ
มันปืนไม่ไปอ่ะแบบนี้
ไป
หืม
ตั้งใจไปเล่นกัน
หืม
มันเล่น
หืม
อันนี้ก็ว่าเยอะมันเยอะนะ
แก้มแก้ม
มินี่ ค่อยอ่ะค่อยอ่ะไป
ไปดังดังอะไร
ตามตามปะตามค่อยอ่ะค่อยอ่ะ
พูดมาว่า กับแกมบอกให้เราถึงแก้มแก้มบอกแกมอยู่บ้านบางทีไม่ได้ปลา
น้ำพริกไว้ด้วย
น้ำพริกกับน้ำปลา
เอาน้ำพริกอีกนะกินอะไรมีอะไรมั้งนะ ไม่ใช่แป๊บ
แม่ต้มปลาเดี๋ยวว่ากินนี้พ่อ
แปะปืนไม่แปะ
ไม่แป๊บ ไม่แป๊บอะไร
น้องแก้ม
เป็นค่ะยัง
ไม่ไปโรงเรียนในวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ยะ
เอาอีกอีกละอีกละ
ไปว่าโรงแรมยุดตรงมันโรงแรมไม่เหมือนกันวะ
อืม
ไอ้นู้น ไม่แพ้ไอ้นู้นดูน้ำว่าน
ไม่แป๊บกันหลับลายน้อยๆกันไม่แป๊บ
น้ำปลานิดเนี่ย อร่อยค่ะ
เอออร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยมากๆอร่อยมาก
อันนี้พักเราพูดถึง
กินน้ำเอาเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวจะอยากกินน้ำเย็นแต่นี่น้ำเย็นนี่ดูได้แล้ว ห้องใหญ่เลย ที่กินน้ำเย็นเดี๋ยวกินน้ำเย็นใส่ใจเลย
เป็นหลักกินตู้เย็น
คู่เสือเลยน้องแก้ม ระวังง่ายลั่งนะจันนะ
วันจะปูแต่ว่าคนคูณม่อนนั่นดื้อคูนอกไม่ดื้อไม่อาคูม่อนมาแต่คูนอก อยากกินน้ำปะนี่นะ
น้ำแก้งยาวเลย เออกินน้ำแก้งกินพริกจำปึกเขาย่ายัง
โอ้ย
ย่ายัง
โอ้ยเป็นแบบนั้น อย่าละ กินกับกิน
น้องแก้มไม่อยากไปโรงเรียนเหรอ ไม่ชอบไปโรงเรียนเลยเนย หืม
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน อะไรนะ เอากินนี่ก่อนเนี่ยมาแกะอ่ะ
อะไรกินได้นั่นก็อ้อยเลย
แกะไอ้นี่แกะไอ้นี่ เก็บ เอากินนี้แล้วกันนั้นเนี่ยไม่แกะไอ้กินน้ำกินก่อน
กินนะกิน เออกินอะไรเยอะอยู่นี่
อืม
ปาวัดมา เออกินนะ กินอะไรไหนนวดไป
กินอะไร
อะไรค่ะวัดต่าง
ก็ไม่เมา บอกวัดน้ำว่านเลย
ไม่หมอ
ๆให้ตาหลังตาให้ตาวัดต่าง
แต่เดี๋ยวบอก
วัดน้ำวันนี้ก็ได้
เอากินเร็วๆเอากินเร็ว
แต่เดี๋ยวพอไป
กินข้าวกินกัน กิน
ก็มาทำงานนะ
เลยตักกินเลย
เขาไก่เมี่ยงกันนะ
โอ้ค่ะ
แต่ว่ากวนนั้นกินเมี่ยงได้มาว่ากินได้แล้วแต่ว่าเป็นวัดอยู่กว่า
จันไปงานตาโกซอยเลย
มาเนี่ยกิ๊กไป กิ๊กว่ามันไม่รู้จักใครเลยไปไหม
วัดไม่ได้กัน
ตรวจไหมคะ
แล้วก็เป้าตัวใดอ่ะ
ตัวเจ้าอยู่ที่ หรือว่าตัวต้น
เนี่ยข้ามานี่กลับมาเป็นวัดถูกรอบเลยนะที่เลยนะ
ฮะ
กลับมาเป็นวัด
น้องนี่ไปเลย
ไม่เกี่ย
นี่ไปคว้า
ตามเนื้อข้ามตัว
นี่ไปคว้า
ไปปีนี้ไปแต่เร็วค่ะเลย
มานั่นนะ
แล้วมันเพื่อละ
เดี๋ยว
ไปเออวันนี้
ไปเนี่ยมันก็ไปเนี่ย
ผ่าไตเหลือน
ไปป่าเด้อ
อ๋อเมื่อเราก็เพิ่งป้าไปเนี่ยที่
ไปไม่อยู่ดีนะ
พี่
ป้าถึง
ไปโต
ไปกันนะ
อักเสบไม่ใช่อักเสบถึงผ้าถึงพังผืดเกาะผ้าไม่หลาว
กันนะ นัดอะไรนัดเวลาป่าเลย
น้องนี่
พอข้ามปีถึง
โบโตน้องนี่ไม่รู้มีไหมของพี่
อืม เล็กนู้เราไป
เจ็บหลังนั้นนู้เจ็บไปนะที่นู้เจ็บไปนอนโรง
เอาละตีกี้
ติกี้นะ
พยาบาล
ลูก
ไปเจ็บถึง
ตีกี้
มาพบกันตรง
พังงา
ถึงเออ
นี้นะ
อ๋อ
ไม่ได้ถูกว่า
ผ้าพังผืดถึงโรงพยาบาล
นะ
ตีกี้ถึงนะ
พังงานะแม่รู้
พบแกร้านก็
อืม
แต่ตีต้องอยู่
ผ้าเราเข้าฮะเป็น
นะ
อ่ะตีกี้ถึงนะ
พ่อแม่
เออเออโอ
ข้าม
ตะวันนี้ต้องไปร้านหนักโก
เค